สวัสดีครับ
หนูชื่อเด็กชายธนกรวรขันทักษ์ มาจากโรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ แสงธรรมส่องปัญญา หนูได้เรียนรู้การใช้ปัญญามาแก้ปัญหาต่างๆ เราจะผ่านพ้นปัญหาต้องมีสติมั่นคง ใช้ปัญญา พิจารณาปัญหา แล้วแก้ไขให้ผ่านพ้น เช่น เมื่อเรามีปัญหากับการเรียน ต้องใช้สติและปัญญาเพื่อพิจารณาและแก้ไขปัญหานั้นครับ
ผมชื่อเด็กชายนนทพัฒน์เอื้องทองครับ ชื่อเล่นชื่อปกป้อง มาจากโรงเรียนวัดคูยาง จังหวัดกำแพงเพชรครับ เกร็ดความรู้ที่ผมได้เรียนรู้ คือความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ต้องรู้จักตนอย่างถ่องแท้ เช่น ยอมรับตนเองและยอมรับผู้อื่น รู้จักปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมค่ายยุวทูตความดี โดยใช้วาจาที่ดีต่อกัน แบ่งปัน ช่วยเหลือ เมื่อเพื่อนร้องขอ เช่น ให้ยืมปากกา ดูแลเพื่อนเมื่อเจ็บป่วย สอนเพื่อนให้เล่นกีฬา
หนูชื่อเด็กหญิงนรินทิพย์ จันบุตร มาจากโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เส้นทางสู่การเป็นพุทธบุตร บุตรพระพุทธเจ้า พระอาจารย์สอนว่าต้องฝึกจิตให้เข้มแข็ง ทายาทพุทธบุตรต้องรักษาธรรม นำธรรมะไปพัฒนาชีวิตจิตใจในอนาคต
หนูชื่อเด็กหญิงชนชิดาเงินแพทย์ ชื่อเล่นชื่อปานิน มาจากโรงเรียนอนุบาลวังม่วง จังหวัดสระบุรีค่ะ เมื่อกลับไปบ้านหนูจะปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ ด้วยการตั้งใจเรียน ตั้งใจดูแลคุณพ่อคุณแม่ ในอนาคตหนูจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายชพิสิทธิ์คุ้มบุญ มาจากโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิศิษฐ์อำนวยศิลป์ จังหวัดบึงกาฬครับ เมื่อกลับถึงโรงเรียนแล้ว ผมจะตั้งใจเรียน ทำหน้าที่ของตนเองในโรงเรียน ช่วยเหลือครูอาจารย์ เป็นสภานักเรียน เป็นนักดนตรีในวงดุริยางค์ ทำกิจกรรมพัฒนาโรงเรียน สร้างชื่อเสียงที่ดีแก่โรงเรียนครับ และมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง เพื่อนำความรู้ ความสามารถไปพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ
หนูชื่อเด็กหญิงดวงตะวันทองกลม มาจากโรงเรียนวัดพนัญเชิงไตรรัตนนายก หนูประทับใจในคำสอนของพระอาจารย์ ที่ใช้หลักธรรมในการแก้ปัญหาชีวิตวัยรุ่นของหนู ด้วยการทำดี มีความมั่นคงในศีลห้า ใครมีศีลคนนั้นมีปัญญา เหมือนแสงเทียนในห้องประชุมที่ส่องทางให้ห้องสว่าง แสงแสงแห่งปัญญาส่องใจ ส่องทางของปัญหา เช่น หนูทะเลาะกับเพื่อน หนูจะพิจารณาสาเหตุเกิดจากอะไร เช่น การพูดไม่ดีกับเพื่อน ขาดสติ ขี้โมโห พอพิจารณาได้แล้ว หนูจะปรับใหม่ ยึดหลักเมตตาต่อเพื่อน เปลี่ยนคำพูดโดยใช้วาจาที่สุภาพ และคิดก่อนพูด หนูจะฝึกตนเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ